กลับมาช่วยในซ่องข้องเพียราบขับข้าวค่ะสำหรับใครที่มีความฝันนะคะวันนี้นายหัวปาล์มชวนคนที่มีความฝันเนี่ยมาห้าไอเดียค่ะต่อยอดความฝันให้เป็นจริงนะคะใน
อืม ค่ะ
SPLASH Soft Power Forum สองพันยี่สิบห้า ติดตามได้จากคลิปนี้ค่ะ
ฝันของฉันคือวันยิ่งใหญ่
ไอ้ยะเมื่อความฝันไม่ใช่แค่จินตนาการแต่คือโอกาสจริงที่เปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์ให้กลายเป็นธุรกิจสร้างเงินได้ เพราะไม่ว่าคุณจะฝันอยากทำอาหารเปิดร้านอาหาร สร้างแบรนด์แฟชั่น สร้างเกม แต่งเพลง หรือจัดเทศกาลจัดงานให้คนเนี่ยมาเที่ยวกัน แค่กล้าฝันและก็กล้าลงมือทำครับ ก็สามารถดังและก็รวยได้จริง เพราะนี่คือยุคของซอฟต์พาวเวอร์ตอนนี้นั่งนั่งนอนนอนอยู่ก็อย่าลืมทบทวนตัวเองดูว่าเราเนี่ยมีความฝันอะไรที่ยังไม่ได้ลงมือทำหรือเปล่า อาจจะเป็นฝันเล็ก ๆ หรืออาจจะเป็นฝันใหญ่ ๆ ก็ได้นะครับ แล้วมาหาไอเดียต่อยอดความฝันให้เป็นจริงที่ SPLASH Soft Power Forum ว่าแต่ SPLASH Soft Power Forum เนี่ยคืออะไร จริง ๆ แล้วเขาคือเวทีของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และการต่อยอดสู่ธุรกิจจริง กาปฏิทินเอาไว้เลยนะครับ แปดถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด นี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮหนึ่งถึงสี่ ชั้น จี เขาจะเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าฟรีเร็วๆนี้นะครับ จะมาคนเดียวหรือชวนพ่อแม่มาชวนเพื่อนมาชวนคนรู้ใจมา หรือจะมาเป็นหมู่คณะก็ได้ ใครจะไปรู้ครับว่าจากความคิดเล็ก ๆ ของเราในวันนี้อาจจะพาเราไปไกลถึงตลาดโลกก็เป็นได้นะครับ อย่าลืม SPLASH Soft Power Forum ครับ